สวัสดีครับมาพบผมเทคนิคคนเมืองนะครับ หลังจากที่เรา ทดสอบก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับ ทดสอบกับ power supply นะครับ ผมเปิดฝาให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบมันก็ทำการเช็คนะครับ อันนี้เป็นการต่อกับ แผงจริงนะครับ นี่นะครับ คือทำไมผมไม่ต่อแผ่นจริงนะครับ เพราะว่าเวลาเครื่องมีปัญหานะครับ มันไม่มีการจำกัดกระแสนะครับ แผ่นนะแดดมาแรงมันก็แรงตามแดดเลยนะครับ เราควบคุมไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราทดสอบตัวนั้นเสร็จแล้วเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็ทำการจ่ายแผงเข้าไปนะครับ นี่คือต่อแผงเข้าไปแล้วนะครับ แผงจริง ๆนะครับ แล้วก็ ทำการดูนะครับ เราดูว่ามัน ความร้อนสะสมแต่ละจุดเป็นยังไงนะครับ กระแสขึ้นปกติไหมนะครับ ถ้าหากว่าขึ้นปกติก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้มันต้องได้อยู่ประมาณ 2 กิโลวัตต์นะครับ ตอนเที่ยงนะครับ แต่ตอนเช้าก็อาจจะได้อยู่ได้ประมาณสัก 1 กิโลกว่าๆนะครับ อันนี้มันเวลาอยู่ 9 โมงอยู่เลยนะครับ เพราะว่าแผ่น 300 วัตต์ 10 แผ่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ เราก็ ทดสอบแบบนี้ทิ้งไปนะครับ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เรา ก่อนที่จะส่งลูกค้าคือเราก็เทสแบบนี้นะครับ ยาวๆนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ติด code 02 มานะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าดึงแผง 3 แอมป์กว่า เราเปิดแคมแอมป์วัดดูด้วยก็ได้นะครับ ว่ามันได้ 3 แอมป์ไหมนะครับ นี่ประมาณ 2 แอมป์กว่าๆนะครับ 2.4 2.5 นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ได้ตามนี้ตรงเป๊ะนะครับ วิธีแก้ก็ดูคลิปก่อนหน้านะครับ วิธีแก้วิธีทดสอบนะครับว่าทำยังไงนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ